นั่นเลยก่อนแกกลับมายังแกยังอยู่บ้าน
นี่ไงเรากับพี่ก้องไม่เป็นทำตั้งตัวเราผิดตรงไหนอ่ะ
ยังไม่ตึงโอมาจากนู่นเลยเหรอโอมาจากฝั่ง
ไม่เลย
คนที่ดูส่งของขวัญให้หน่อย
ผิดเลย
ส่งของขวัญให้หน่อย
เราจะไปหาเงินมาจากไหน
ไม่เอาว่าบิดอีกโอเค ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราออกให้ก็ได้นะข้าว
ไม่ต้องส่งก็ได้
เรารู้เรื่องทั้งหมดแล้วอะ เดี๋ยวเราออกเงินค่าประกันตัวให้พี่ก้องเอง
เอาขอเหรอ
เราช่วยข้าว
เขาคงน่าจะไปกับแฟนนะพี่เพลงเขาไม่ได้
อย่าลืมดิ เราเป็น your best
เราไม่ใช่แฟนเขาไง เขาน่าจะไปกับแฟน
ขอบคุณนะ
นานมาแล้ว mini heart
เดี๋ยวเราจะทยอยคืนให้นะ
ขอบคุณของขวัญ
ไม่เป็นไร
แต่ถ้าได้มีอุ่นใจได้แบบเนี้ยน่าจะดีนะ
เราให้ข้าวหมดเลย แต่มีข้อแม้ว่า ข้าวจะต้องเลิกกับพี่ก้อง
ฮะ
ข้าวแค่พลาดไปคบกับคนอื่นอะ
ถ้าได้หมีอุ้มใจน่าจะดีนะ
แต่ไม่เป็นไรนะ ขอแค่ข้าวลืมเรื่องเลวร้ายที่ผ่านมาทั้งหมด
ส่งให้หน่อยได้ไหม ส่งให้หน่อยได้ไหม
แล้วมาเริ่มต้นใหม่กับเรานะ เรา support ข้าวได้ เราจะไม่มีวันปล่อยให้ข้าวไปทำงานหาเงินด้วยวิธีแบบนั้นอีก ข้าว จางรักข้าวนะ
ทุกคนก็ใจไล่ดิแชร์ไล่แชร์ไล่
ไม่เป็นไรนะ เรารับได้หมดเลย ไม่ว่าข้าจะผ่านอะไรมา ขอแค่ ข้าวรับรักเราก็พอ
บอกไอ้แชร์ไล่ก็แชร์น่ารักจังพี่เพลง
ขอโทษนะจาง แต่เราคิดกับจางแค่เพื่อนอะ
แต่เราเป็นคนดี ใส่ใจ
ตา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 
จริงใจ เราดีกับข้าวมาตลอด คอยจดเลคเชอร์ให้ รู้ว่าข้าวชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ก็ใช่ จางดีกับเราจริงๆ
ตรงนี้เราจ่ายบางๆเข้าใช่ไหมนะ
เราขอบคุณมากนะแต่ว่า เราไม่ได้คิดกับจางแบบนั้น
ทุกคน ทำไมหน้าจอมันดำอีกแล้วอ่ะ
คนอย่างข้าวเนี่ย กล้าปฏิเสธเรา คนแก่ๆพายใครก็ได้ดูเพื่อเงินแบบข้าวเนี่ยนะ
ตึ๊ด
จาง
ตึ๊ด
นี่เธอ
ตึ๊ด ตึ๊ด
มึงไปเอาความมั่นใจมาจากไหนวะเละเทะขนาดนี้ยังจะมาเล่นตัว
ดูอย่างเดียวไม่ต้องใจ ไล่เลย
แกนั่นแหละ ไปเอาความมั่นใจที่ไหนมาว่าเข้า ไปเข้าไปฟัง
ชวนคุยหน่อยดิ ไม่มีอะไรทำ
ก่อนกายมึงเตือนกู
พรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนแหละ
กูจะทำอะไรก็ได้หรือวะ เฮ้ยปล่อยกูเฮ้ย
เฮ้ย อันนั้นหูกระต่ายเป็นกันใช่ไหม ฮะ โบเป็นกันใช่ เกือบลืม เออคนดูเรือ3คนแล้วเนี่ย เชิญ FC มาเลยทีค่ะ จริงพี่เพลงก็แชร์เลยก็แชร์ไปให้เขาเลย FC ทำอะไรอยู่นะตอนนี้ ทำไม FC ไม่มาเลยนะ มาแหละ คือจะส่งของขวัญเหรอ ส่งของขวัญส่งเลย อุ้ยมีอุ่มใจอีกแล้ว <laughs> อุ้ยน่ารักจังส่งมีอุ่มใจให้3ตัวนะ3ตัวแหละ
ให้ทริปของคุณเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์
เนี่ยเสียแน่เลยใส่เป๊แบบนี้
ทุกช่วงเวลา
ส่งมีอุ่มใจให้ เต้นค่ะ <laughs> เดี๋ยวเต้นลง TikTok คอยไปเลยนะแต่ไม่รู้วันไหน ส่งหมีอุ้มใจให้ว่าอีได้ คออีแหละ <laughs> เนี่ย เสียแน่นอนส่งให้แบบนี้ ถ้าส่งอีอาจจะเสียอีก ไม่ว่าเสียแต่
ตายแล้วนี่
ใส่ร้อยใส่ร้อย ส่งให้ตัวเดียวเองเหรอ ส่งให้ตัวเดียวเองเออ
คือ
ขออีกสักตัวได้ไหม
หายไปเลยนะ
ขออีกสักตัวได้ไหม สามแล้วนะ
คิดถึงนะ
ถ้าได้
เรา
สี่ตัวนี้สวยเลย
จริงมากเลยนะ
แบบครั้งที่แล้วส่งครั้งนี้ส่งคือแบบสวยเลย
ที่อยู่ข้างเราตลอดช่วงเวลาแย่ๆตอนนั้น
สี่ตัว
ถ้าไม่มีเธอ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงดี ส่วนเรื่องเรากับพี่ก้อง ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่า
เดี๋ยวมาให้วันตัว เอาแล้วพื้ได้ไล่ทุกวันนะพรุ่งนี้มันไปโรงเรียนมันไม่ได้ไล่ ให้ครบ10ไปเลยเอาวันเดียวให้ครบ10ได้ไหม
พี่ก้อง
วันเดียวให้ครบ10ได้ไหม วันลั่งเลย เราพูดได้มาไล่ทุกวันแล้ว มันไปโรงเรียนนะ ขยันหน่อยค่ะ เวลาเป็นเงินเป็นทอง ได้ขยันทุกวันถ้ามาไล่ทุกวันจะส่งนี่อุ้มปาวันสวัสดีแม่ <laughs> แม่มาเลย
แม่เอากินข้าวในเม็ดแล้ว
อะไร รูปหน้าเรา ไม่ คนพิมพ์ปาวันเข้ามาเลย
แม่เอากินข้าวในเม็ดเลย
ก็กังวลแหละ
ทาฟีดอะนะ โอเค
แต่ว่าทำอะไรลงไปแล้วก็ต้องยอมรับผลของมันด้วย
คุณชาญเขาโกรธมากนะ แกเก็บเงินลูกค้าไม่ได้ไม่พออะ
ไปแหละ แค่ไปใน
ยังต้องไปจ่ายเงินค่าทำร้ายร่างกายลูกค้าอีกอะ
ปาวันยังเลไม่ออกเลย นิวแม่นิวเลอยู่นะ
ทำร้ายฉันเลย
เลไม่ออกเลย
ลูกค้ามาแม่เป็นชอบมาดู
ก็รู้
แม่เป็นชอบเพื่อน หยอกจ้ะ
แต่ปกติแกมีทางออกที่ มันฉลาดกว่านี้อะ
เพื่อแวะมาอีกตัว ปิ่นหวัดดี
ช่วงนี้แกเป็นไรปะวะ แปลกๆนะ
พี่ก๊อฟหวัดดี ก๊อฟ
มึงถามอะไรหน่อย
คำไหนอ๋อ
ทำไมคุณไม่แคร์ที่อะไร
โอ้ยทรงมีอุ่มใจน้อยก็ไม่ได้ได้ตัวเดียวแหละ
แคร์กูพูดถูกปะวะ มึงดูกูนะ กูเนี่ยนะจะแคร์ใคร
กลับถุงใหญ่บาง กลับเดือนละเอ๊ะกลับอาทิตย์นู้น
ไม่เป็นไร เราอยู่ตรงนี้ละ
อาทิตย์ไหนก็ไม่รู้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่มีได้โยกแล้ว อะไรโยกได้โยกได้นี่โยกได้ พี่ก็พิมพ์ อยากได้ของขวัญขนส่งของขวัญกลับไปแหละ
เขารักกันดีๆ จะมาทำให้เขาเลิกกัน
ก็เขารักกันดีนั่นแหละแฟนเก่าก็เลยหมั่นไส้ธรรมดา เดี๋ยวเคสนี้ฉันทำกันคนเดียวเลย
ทำไมอ่ะ
ก็เธอนะสนิทกับใครก็ใจอ่อนจะเสียงานทุกที
แต่ตาภูมินี่เชื่อได้หรอว่าปีนี้ ที่รู้จักกับพี่กบอะ
แอบไปเรียนนั่นแหละ
นานของขวัญมาอีกตัวหนึ่ง น่ารักจริงส่งของขวัญให้ด้วย
ดีช่วยผมหน่อยได้ไหมพรุ่งนี้ไปดับเบิลเดทกัน
ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงาน
นี่ คนนี้
วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
ไม่รู้ ชื่อภูมิเปล่า
โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริม การกระทำใดๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แรงมากฮ่าฮ่า พบมั่งไหมพบใครพบพี่ก๊อฟเหรอ ไม่ใช่คอยได้รบบ้านนี่อยู่แต่สุราษฎร์ มาสุราษฎร์มั่งนะ
แกเก็บเงินลูกค้าไม่ได้
ตึ๊ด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 มาอีกแล้วเอ็กลุ่มนี่มาอีกแล้วออมสินปลั่นพื้ว่ากับเอ็กลุ่มนี่กูไม่ หมูอ้วนของผี อะไรอะ อะไรล่ะพี่ก๊อฟ เก็บไป คานาบอน ไม่พบไม่เคยพบไม่เคยพบ ไม่เคยพบ
พี่ก๊อฟอยากรู้ไหมเดี๋ยวน้องบอกเอามา20 บาท
ไม่เคยพบ
อยากรู้ความจริงโอนมาเดี๋ยวให้เอ้ยเดี๋ยวบอกความจริงไง
ใกล้ถึงวันครบรอบแล้วเราฉลองที่ไหนกันดีไปย่าน
ไม่เคยพบ เอ้ยทำไมวันนั้นคนมัน
ฉลองไหนก็ได้ที่ไม่เราสองคน
ไม่เคยพบกับ ใครอะไม่รู้จัก ใครคนไม่รู้จัก
พาไปสวนที่ป๊อปชอบสิที่เราเคยไปกัน
กินอีกแล้ว
ไม่ควันตัง
เท็จเปล่าไม่ได้เท็จตั้งไอ้นิวอะไร
ไป ได้ครับ
ไม่เคยพบเลยนะ
ขอบคุณที่แนะนำนะ
จริงตั้งแต่มาอยู่เสื้อสุรานี่แบบหัวคงหัวคอเลยไม่เคยไปอะ แล้วคนดีมาไม่เล็กคืนคนนั่นใครคะ คนนั่นอาจจะ ไม่รู้จัก แฟนเข้ามาเอาโทรศัพท์เข้ามาเล่นหรือเปล่า แฟนเขาน่าจะเอาโทรศัพท์เข้ามาเล่นนะ ขนาดอยู่เคเคกันแล้ว
แฟนเก่าแม่
แค่แล้วแต่ว่าแบบไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วไง
แหละอินอะไร
ก็จะพบได้ไง
เพิ่งรู้จักเขาได้ไม่นานไม่ใช่หรอ
โทรศัพท์
ก็กอใหม่เขาดีกับหนูอะแม่
บอกให้กูกินแต่
ช่วยหนูทุกอย่างเลยรู้ป่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับท่อตันตะขาบขึ้นห้อง
สวัสดีจุกชิน
เขาก็ช่วยเคลียร์ให้ อย่างล่าสุดหนูปวดท้องก็ได้กอใหม่
อยู่แค่แล้วไง
ส่งโรงพยาบาล
เพิ่งไปเพิ่งไปตอนไหนไม่ได้ไปไหนดีอยู่แต่หอทุกวัน
ยังไงฉันต้องหาหมอรักษาแกให้ได้
อยู่แต่หอ
เดี๋ยวพี่ขับไปผ่าต่อก็ได้ช่วยเพื่อนหนูก่อน
ค่ายมดหายหายหายอะไรมีผิดไปตอนไหนแบบเขามีแฟนนะ อย่านู่นเดี๋ยวแฟนเขามาตอบเรา เดี๋ยว FC มาเราเดี๋ยว
คุณคะ คุณ คนไข้รอตรงเคาน์เตอร์ด้านนู้นนะคะ
หายแล้ว แค่คืน
เบจหมด
เข้าห้องน้ำมา แค่ท้องผูกเฉยๆอะแต่ตอนนี้หายดีแล้วนะ
เนี่ยเหลือ3 คนแล้วเนี่ย
พร้อมกันนะ
มาค่ายแหละคนออกเม็ดเลย
ค่ะ
ฮะ นี่แกขี้ไม่ออกฉันต้องไปโรงพยาบาลเลยเหรอ
เออก็มันเครียดเรื่องงานครั้งที่แล้วอะแม่ก็เลยนอนไม่หลับ
คนออกแม่มีเพลงมาค่ายด้วย
ร่างกายก็เลยรวน อ๋อเอาไปนว่าที่เล่าอ่ะแค่จะบอกว่าโปรใหม่เขาโคตรดีกับหนูเลยอะแม่
ฉันเข้าใจแกนะ แต่แกต้องหัดแยกแยะบ้าง มิตรภาพส่วนมิตรภาพ งานส่วนงานอะ
ตืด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 
ใช่ไหมบอส ไอ้บอส
ตืดตืดตืด
สรุปว่ามึงทำงานพลาดไม่พอ มึงยังเสือกให้คู่รักที่มึงไม่เลิกกันเนี่ยยืมเงินอีก
ตึ้งตึ้งหัวคอคุณให้หมด
เออ นี่ยังไม่นับที่มึงไป
จริงตึ้งแบบไม่ได้ไปเลยนะประเด็นอะพูดตึ้งแต่แบบไม่ได้ไปอะ
มึงยอมรับไหม แคร์จืด
ไม่รู้จักหัวคอ
ไม่ดิ
พอพูดตึ้งคนพอพูดตึ้งหัวคอคนให้หมดเลย
กูไม่ได้แคร์มันแล้วมึงทำ
ท้อแหละ
กูก็แค่ ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้มั้ง
โอ้ได้มีอุ่มใจตัวหนึ่งก็ดีใจแหละวันนี้
มึงแค่ยอมรับว่ามึงอะแคร์กูตัวนั้นละไอชอนาปากดี
วันนี้จะไล่แค่คนเดียวก็คือคนนี้
ไม่ต้องอาย
แล้วก็จะไม่ไล่
กลัวเหรอกูล้อ
มันไล่มันโดนเป็นกรรมพลเลยเหมือนเข้าไปเช็คมา ไม่รู้มันทั่วเลยน่าจะ เป็นเกี่ยวกับอายุอะ
ไม่ต้องกลัวไอ้บอส กลัว รออยู่แล้วไอ้เหี้ยรออะไร ทำเป็นซื้อที่ไม่แคร์ไม่แคร์
ลงไล่ดีกว่า ลงไล่ดีกว่า
แคร์เหี้ยด้วยบอกเลย
โอ้ จี๊ดเลย
สวัสดี
ลั่นว่าพีว่าปื้อรู้ไหม
ค่ะ
ลั่นว่าพีว่าโอโรอ่ะ
เอ้นี่ตุกดาทุกวันนะแต่นี้ลงมานี่ล้านนี่ปักมันจัดเกินนะ
ไอ้ล่ามันอยู่ปอดร่าม
นี่ครูร้อน ครู
เออ
เพื่อน
ร้อน
อยู่บ่อนร้านถึงล้านเนียนมันอยู่อนุบาลร้องนี่ถึงแต่เลยมันด่านี่แต่ละคำ
เพื่อนเพื่อนนะ
จี๊ดเลยใช่ไหม
จิสเลยเนี่ยมีเพื่อนเป็นกู้แล้วกู้แล้วเพื่อนนั้นร้อนล้านด้วย
เออนั่นแหละเปื่อนมันร้อนลั่นมันร้อนลั่นเป็นทางไม่ดีนะตี
ฉันร้อนหนังสือ
เออมุกเออเราอยู่เป็นโทษเราคุยกับใครก็ได้
ใช่ เราจะไปหาใครก็ได้
เห็นยัง ใช่พี่ยังบีคุยอยู่สองคนนี้ ไม่ตาย
แบ่งเวลาให้ตันนะ
คนหนึ่งอีกคนหนึ่งมันไม่โตอยู่แล้วแหละ แต่อีกคนหนึ่งมัน
อืมดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะ ส่วนในกลุ่มตัวอันเลย
นั่นแหละตายก็โอ้มีโตรับรองเกลือไม่ซื้อเราอยู่แล้ว
อ่าไม่เป็นไร
แต่ยอมผู้ยิ่งเก่งเร่งมั้ง
ปิด ปิดเสียงปิดเสียงกึ่งนึง
ไว้ดีเรียกตัวมันเลย อยู่ครับ จีบ
เบิร์ดไม่ต่างต้องครับ
อีกคนหนึ่งทำได้อยู่อีกคนน่ากินข้าวหรือยัง
เออนางเล่นครับแล้วกินข้าวแล้วครับ
อาบน้ำยังเลยอ่ะ
อาบแล้วครับอาบเมื่อวานครับ เมื่อวานตอนเช้า ยี่หมอน จะอ้วกอะ
อย่าจะอ้วกหน้ากลองนะ
ไม่เจ็บมันบีเก้ไม่เจ็บเอ้ยไม่เจ็บมันบีบีม
เอ๊ะพี่เก๋เอาไว้อันรูปพี่ปิ่มขึ้นเลยเลยก็นั่นน้องหัวแตกเลย
อยากเห็นไหม อยากเห็นไหม เชิญพี่ดู
เปิดมาเลย
เดี๋ยวบอกพี่ฟิล์มนะ เดี๋ยวพี่ให้เลย
น่าปืนนี่น่าจะไม่ยุ
นี่มีอยู่ นี่ไง
เรามีเกิดเนี่ย
เดี๋ยวตรงไงเดี๋ยวตรงไง
ต้องมากันต้องมากัน
ค่อยเตะรองเท้าฉันอยู่นู่นนู่นไม่เตะไม่ได้เตะ ไม่ได้เตะ มันเอารองเท้าบีไปนองเลย ตามน้องนั่นเลยว่าเป็นแบบนี้ไหม พี่ต้นขา พี่ต้นขานี่น้องกี่ตึ้งนี่พี่ต้น
พี่ต้นนี่พี่ดอกต้นไหมอ่ะ
อย่ามาหาแฟนเขาเราแบบนี้นะ
ไม่ใช่ ดอกต้น
แฟนเขาเรานะ แฟนเขาเรา
ปุ๊บปุ๊บเอารูปพี่ปิ่มขึ้นตั้งทีนี้พี่ปิ่มก้าวมา
พี่ฟิล์มน้องรักพี่นะ แต่นมไม่ได้รักวันนี้ ซึ่งเลยพี่เต้นจริงนี่
Very good.
เดี๋ยวเบียวลูกแกลงบนอันตราย หน้าสดอ่ะ
แต่ยังกะสิ